โอ้โหมาถึงโทรศัพท์ก็ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเป็ดริมสระและนี่คือเกมสั้นๆที่มีชื่อว่าดี เอ๊ะนั่นตัวอะไรอ่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมอยู่ตรงมุมห้องตรงนั้น ใช่ผมไม่ได้ตาฝาดมันมีจริงๆอยู่ตรงนั้นครับ กลับมาเรื่องเดิมก่อนเราอยู่ที่เกม The Apartment นะครับซึ่งเป็นเกมแนว Indie Horror แล้วก็เราจะรับบทเป็นใครก็ไม่รู้มาตามหาพี่ชายซึ่งพี่ชายของเรานั้นหายไปในอพาร์ตเมนต์นะจากที่ไปอ่านมาครับ เราเลยต้องมาตามหาแล้วก็เกิดเป็นเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีตัวจริงๆเห็นเป่า มาเดี๋ยวมาดูกันเลยตัวเกมเป็นไงครับผมเริ่มเลย เราต้องเข้าไปหาพี่ชายเราที่อพาร์ตเมนต์นะครับคุณผู้ชม <laughs> มึงเล่นงี้เหรอเอาแต่ต้นเกมเลยเหรอ ฉันไม่ได้ยินข่าวข่าวพี่ชายฉันมาหลายสัปดาห์แล้วฉันเริ่มเป็นห่วงแล้วสิฉันก็เลยตัดสินใจจะไปเยี่ยมพี่ชายฉันที่อพาร์ตเมนต์สักหน่อยไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตามนั้นครับผม เมื่อกี้นะมาถึงก็ได้แหกปากตั้งแต่ต้นเกมเลยครับไม่คิดว่าจะเด้งมาขนาดนั้นนะ แล้วกดข้ามไม่ได้ด้วย โอเคเสียงดึงเบรกมือแล้วก็เปิดประตูรถ แถวนี้ไม่น่าอยู่สักเท่าไหร่ รีบเข้าไปด้านในตัวตึกจะดีกว่าโอเคครับผม กด WASD เพื่อเดินโอเค เอ๊ะเสียงอะไร ก็ไม่มีนี่ กด E เพื่อ interact แล้วยังไงต่อ ในซอยนี้ไหม เนี่ยเสียงใหม่แล้วคุณผู้ชม หมาก็เห่า กดชิปเพื่อวิ่งโอเค คลิกขวาเพื่อซูม interact ตรงนี้ไหม ล็อก บางทียามข้างหลังอาจจะช่วยฉันได้ มันมียามด้วยเหรอข้างหลัง ทำไมเมื่อกี้มาไม่เห็นเจอเลยหรือว่า มันรอหันไปแล้ว jumpscare เราอยู่ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนยืนข้างหลังผู้ชมเมื่อกี้มันตุบตับตุบตับ ก็ไม่มีนี่ แต่เมื่อกี้มีเสียงจริงๆนะ เสียงมันตุบตับมากเลยครับ เดี๋ยวหายามก่อน นี่มะสว่างสว่างต้นนี่ไงเจอละ ขอโทษที่รบกวนนะครับพอดีประตูมันล็อกอยู่ ข้างหลังผมนึกว่าคนยืนมันเป็นที่แขวนผ้า ใช่แล้วล่ะช่วงนี้ต้องระวังกันหน่อย ประตูเปิดแล้วทีนี้คุณก็น่าจะเข้าไปได้แล้วล่ะ โอเคครับไปลุยกันเนี่ยนึกว่าคนอยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ครับเป็น ผ้าแขวนอยู่ ไม่มีอะไรเนาะไปแล้วนะ ถ้าในหน้าเมนูมันยังพุ่งใส่หน้าเราขนาดนั้นแสดงว่า ข้างในเกมมันต้องพุ่งใส่เราจนหน้าหงายแน่นอนครับ เกมนี้ไม่มีไฟฉายนะกด F ไม่ได้ครับ งั้นตรงไหนมืดๆ ก็น่าจะไม่ใช่ที่ของเราครับ นี่ไหม กด E ถูกต้อง ไหนดูซิ เหมือนพี่ฉันจะอยู่ที่ห้อง 24 24 อันนี้ 20 21 22 18 น่าจะอยู่ฝั่งทางซ้ายครับ แล้วมันอยู่กันเงียบมาก น่าจะเป็นห้องนี้แหละมั้ง 24 มา เข้าเลยครับผม แล้วห้องพี่เขาไม่ล็อกหน่อยอะ <laughs> เปิดเข้าได้ดื้อๆเลย เอามา โอ้โห มาถึงโทรศัพท์ก็ ไอตัวนั้นแน่เลยคุณผู้ชม ที่มันจะมาพุ่งใส่หน้าเรานะ มันอยู่ในห้องใต้ดิน โผล่มาจากต้นไม้ มอชิมอชี ไม่มีใช่ไหมอ่ะ รู้สึกเหมือนมันจะให้ยกหูโทรศัพท์เพื่อทริกเกอร์อะไรสักอย่างครับ ผมเลยรีบหันเลยนะ นี่เข้าได้ไหม ล็อก แล้วเหลือทางไหนอ่ะ มันก็ตันแค่เนี้ย อย่าบอกนะ ไม่จริงใช่ไหม มึงให้กูเข้าไปในนั้นจริงๆเหรอ มันมืดมากนะเฮ้ย ใช่เหรอไอคนทำเกม มันมีทางอื่นให้ไปไหม เนี่ย โอ้ไม่ใช่ เปิด โอเคผู้ชม มันเหลือทางเดียวนะ นั่นป่ะ สวิตช์ไฟ มันไม่แน่ใจเลยครับ ไปดูใกล้ๆก่อนนะ แม่ง ต่อให้มันเป็นสวิตช์ไฟอ่ะ เปิดมา ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูถอยก่อน เรือนี้เปิดได้แล้ว ไม่ โหเสียงมันก็บิ้วมาก ต้องไปครับ ต้องไป ต้องไป ไม่งั้นเกมไม่เดิน เอานะ เรามาลุ้นกันว่าเปิดแล้วจะเจอเลยคุณผู้ชม 1 2 1 ไม่มี หรือมันอยู่ข้างหลัง ก็ไม่มี ไม่น่าเชื่อ ลากต้นไม้ ลากต้นไม้อยู่ทุกที่เลย ไปกันต่อครับ ไม่วิ่ง ผมไม่วิ่งแล้วผมเดินเอานะ <laughs> แม่งสะดุ้งเลยเมื่อกี้ ด้วยความที่ต้นเกมอ่ะ มันทำให้เราเห็นอยู่แล้วมันจะพุ่งใส่เราอ่ะ ตอนหน้าเมนูต้นเกมอ่ะ อ่าฮ่า เข้ามาเพื่อ ตันนี่ ไม่มีอะไรครับ รากแห่งความชั่วร้ายอย่าไปข้างล่างนั่น แล้วเนี่ย อ๋อมันเป็นสวิตช์เปิดปิด2ทางครับตรงนี้ เราจะเปิดไว้นะเราจะไม่ปิด แต่มืดมากขอไฟฉายสักอันได้ไหม ไหนให้เรามาทำอะไรที่นี่ รากต้นไม้ และนี่คือ ไม่เปิดไว้ ล็อก อย่าบอกนะผมต้องมาหากุญแจมันล็อกอะไรแวบๆ อ๋อมันขึ้นไฮไลท์เก็บกุญแจให้โอ้ขอบคุณที่ขึ้นให้ ไม่งั้นหาตาแหกแน่กุญแจสำหรับไขห้องครัวน่าจะห้องนี้มั้งไม่ก็ตรงมุมนู้นเลยครับ อ่ะแต่คือห้องนี้ อ่าฮ่าแต่ละห้อง เอานะคุณผู้ชม 1 2 1หลังไหมหลังไหม ไม่มีครับไม่มี แล้วยังไงต่อ ล็อก อาจจะมีกุญแจอยู่แถวๆนี้ในห้องนี้แหละอย่างนั้นเหรอ แต่นะผมหาก่อน อ๋อเปิดได้ครับ อ้าวเปิดได้มั่งไม่ได้มั่ง อ๋อมันกดนั่งได้ แต่ถ้านั่งเขาแบบเขาดึบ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 มากเลยครับ ไม่เห็นมีเลย เขาบอกกุญแจน่าจะอยู่ในโซนห้องครัวตรงนี้ มีบางอย่างอยู่ในหม้อนี่แต่ฉันไม่อยากจะรู้เลย แต่มันอยู่ในนี้ครับ เหมือนมีกุญแจ อยู่ในนี้ไม่ต้องเหมือนแล้วก็หยิบมาแล้วนี่ไงบทพูดแปลกๆนะเรา อ่ะไขมาโอ้โหแต่ละห้อง ไม่อยากเข้าเลยอ่ะ เอานะ 1 2 1ไม่มีครับ รากต้นไม้ แล้วยังไงเราเข้ามาเพื่ออะไร ตู้เปิดได้ นี่คือ ไฟแช็ก ไม้ควายว่า เดี๋ยวไฟมึงจะดับใช่ไหม อ่ะยังไงต่อมันตันแล้วนะ มันตันแล้วครับ เดี๋ยวเช็คให้ทั่วก่อน เปิดไม่ได้ น่าจะจบเท่านี้กับที่นี่ เอ๊ะเสียงอะไร เท่านี้ครับไป ขากลับคิดว่าจะได้กลับไหมคุณผู้ชม มันหมดแล้วนะมันไม่มีอะไรแล้วนะ เอ๊ะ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  ฮะฮะฮะอะไรเหรอ ปิด มันมีเสียงอ่ะ เสียงมาจากตรงนี้ครับ เปิดไม่ได้แฮะ มันดังมาจากตรงนี้แต่หายไปละ ไม่เป็นไรเราไปกันเถอะ มันตันหมดแล้วครับ ไฟดับ เหมือนจะมี ห้องเก็บของอยู่ในโถงทางเดินตรงนู้น ต้องไปเพื่ออะไรไม่รู้ครับ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน มัวแต่ตกใจไฟดับนะ ไปออก ฉันควรจะไปเอากุญแจในห้องเก็บของตรงตะเกียงที่แขวนอยู่ก่อน ก่อนที่ฉันจะออกไปจากที่นี้มันตรงไหนอะ นี่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ป่ะ ตอนแรกมันมืดเรามองไม่เห็น นี่ครับ ปิดหรือเปิดดี ต้องเปิดครับไม่งั้นมองไม่เห็น นั่นไงเป็นตัวเลยคุณผู้ชม นี่ครับหยิบแล้วอ่ะ เปิดให้ด้วย ไปแล้วก็ไม่อยู่แล้วก็ไม่สนใจกูไปละ ไม่เอา อะไรวะหลุดมาไหน ไม่เอา ไม่ ผมขยับไม่ได้คุณผู้ชม ไม่ มึงอยู่หลังนั่น มันอยู่หลังนั่นคุณผู้ชม มันอยู่หลังนั่นเลย มันอยู่หลังนั่นเลย ไม่เอา ไม่ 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 ห้าม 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 ไม่เอา ไม่เอา อย่าไม่เอาเลย กด F เปิดไฟฉาย ไม่ใช่ ไฟแช็ก หมดยัง ไปแล้วนะ มันหลุดเข้ามาห้องนี้ได้ไงวะเนี่ย ไปเหอะ ออกเหอะ ไปครับ เราต้องไปที่โถงทางเดินเหมือนจะไปหาไอ้แผงไฟเรามั้งนะ ไป ออก เกมไม่ยาวจริงๆใช่ไหม คืออยากให้จบแล้วตอนนี้ มา อะไรเอ่ย ตอนแรกมันมีด้วยเหรอพวกนี้ What the hell is going on นั่นน่ะสิมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้เลยครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงบิ้วอย่างนั้นล่ะเรา โอ้โห แล้วทางออกถูกบล็อกด้วยครับ ออกไม่ได้ตอนนี้ นี่ใช่ไหม มีอะไรตามมาปะวะ ไม่มีนะ อ๋อนี่แผงไฟอยู่นี่ คุณผู้ชม เห็นนั่นไหม เป็นตัวเลยนะ มันยืนรอจะเล่นเราอยู่ผู้ชมเราต้องเปิดไฟ เรียบร้อย power กลับมาแล้ว เราต้องไปแล้วสินะใช่ไหม มันขึ้นว่าเราควรจะกลับไปที่ห้องพักของพี่ แต่ว่ามึงไม่เห็นเหรอมันอยู่ตรงนั้นนะฮะ เป็นตัวเลยนะ มันเป็นตัวเลยนะ ไม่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 เอา ไม่ ไม่ รอดปะ ไอ้เหี้ยอู้แม่ง <laughs> ตกใจหมด เปิดเปิดเปิดไปไหนแล้ววะ ไม่รู้ครับไปไหนแล้วรีบไปเถอะนะ มันอาจจะหลบอยู่หลืบไหนสักหลืบหนึ่ง รีบไปเลย นี่เลยครับหน้าของมันคือหน้านี้เลยนะ ห้อง24 24 24นี่ครับแล้วถ้าเราไปต่ออยู่ดีก็สงสัยอ๋อตันแค่นี้ครับ มา จบเพอะไหนบอกเกมสั้นไง <laughs> เนี่ยดูดิโอ้โห และไอ้ห้องนี้ก็ เปิดไม่ได้ครับ เหลือตรงไหนไม่รู้ครับจะไปดูให้ทั่วก่อนนะ อู้แม่งตกใจหมด นี่มันขยายเพิ่มขึ้นนะเนี่ยตอนแรกไม่มีนะ ตอนแรกไม่มีตรงนี้นี่ อ๋อ ชัดเจน ฮะเสียงอะไรเหรอ คือตอนแรกมีตู้ตรงนี้ครับตู้มันล้มมาแล้วที่ตอนแรกเสียงมันดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มดังมาจากในนี้ และนี่คือทางไปต่อของเรา มา จู่ๆไอ้ไฟแช็กก็ใช้ข้างล่างนี้ไม่ได้ อันนี้คือบทพูดเขานะ โอ้พระเจ้านี่มัน พวกมันมาจากไหนกัน มันขึ้นไปนู่นนะคุณผู้ชมเห็นป่ะฉันควรจะรีบออกไปจากที่นี่ไปหาความช่วยเหลือ อย่างนั้นเนี่ยโอ้บั๊กด้วย <laughs> กระเด้งไปกระเด้งมานะ ผมต้องรีบออกใช่ไหม น่าจะใช่ครับเราต้องรีบออกนะ โอ้โห แต่ดูสภาพแล้วมันไม่ให้เราออกอะคุณผู้ชม มันยืนอยู่นั่นน่ะ งั้นเดี๋ยวขอเช็คให้ทั่วก่อน เดี๋ยวนะเช็คก่อนนะ ตันเท่านี้ครับ ก็น่าจะต้องออกแล้วมั้งนะเพราะมันตันเท่านี้จริงๆเนี่ยต้องซูมดิ น่าจะได้เป็นปกเกมอยู่ครับตรงนี้นะน่าจะได้อยู่ ไปออกกันเถอะ เอานะเต็มตัวผู้ชมผมไม่ต้องนับหรอกนะน่าจะโดนแน่นอนหรอทางมันวันเวขนาดนี้มา ไม่กลัวเว้ยเข้ามา ไม่กลัวเข้ามาเข้ามาเต็มหน้าเลยครับคุณผู้ชม นี่สินะสาเหตุที่พี่เราหายไป เกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจเลยฉันควรจะรีบออกไปจากที่นี่ เหรอออกได้เหรอ ออกได้ก็ไปครับแต่วิ่งไม่ได้นะครับเดินได้อย่างเดียวนะสภาพไม่น่าได้ออก อะไรทำไมเสียงเพลงเป็นอย่างนั้น ต้องมีมันต้องมีมันต้องมีเรื่อง มึงถึงไหมให้กูวิ่งทำไมให้วิ่งแล้วให้วิ่งแล้วให้วิ่งแล้วครับผมให้วิ่งแล้วครับให้วิ่งแล้วครับทางไหนว่ามืดมากๆเลยทางไหนทางนี้ครับออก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  ไหนต่อไหนต่อวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีกไปเร็ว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 ตามปะวะตามปะวะ ไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ตามอ้าว อ้าวแล้วมึงบล็อกไว้อย่างนี้ เปิดประตูที่ช่วยผมด้วย เปิดประตูที่ช่วยผมด้วย ไม่มีใครอยู่ที่นี่ฉันต้องพังประตูนี้เข้าไปด้วยอะไรสักอย่างแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย นี่ไหมนี่ไหม ไม่ใช่ ต้องหาอะไรพังเข้าไปครับ หาก่อนหาก่อน โอ้มันพยายามจะออกมาคุณผู้ชม แต่มันออกไม่ได้มันติดรากไม้ตัวเองนะ แล้วมันตันแค่นี้ไง อ๋อนี่แน่เลยครับคุณผู้ชมใช่ มาเร็ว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  มา แล้วยังไงต่อ ยังไม่จบอีกเหรอเฮ้ยอุ้ยมัน ต้องมาแน่ๆวิ่งไม่ได้คุณผู้ชมผมวิ่งไม่ได้ผมเดินได้อย่างเดียวผมวิ่งไม่ได้ โอ้โอ ชัดเจนมากๆตรงนี้นะ แล้วทางไหนคือทางไปของเราอ่ะ กระป๋องแก๊สอย่างนั้นเหรอ กระป๋องน้ำมันอย่างนั้นเหรอ แล้วยังไงอ่ะ หยิบมะหยิบมะ เข้าไม่ได้อ่ะ ไม่ตามเนอะเราอยู่อย่างนั้นนะ ไม่มีทางออกเลย ดูซิว่าหาอะไรไปกำจัดไอ้รากไม้พวกนั้นได้ไหม ก็น้ำมันนั่นไง เดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมขอเช็คก่อน เช็คให้ทั่ว แล้วมันวิ่งไม่ได้ไง ถ้าวิ่งได้ก็จะดีกว่านี้ละนะ อ่ะหยิบมา ได้แล้วครับ น่าจะใช้ได้ละ ไปลาดให้ทั่วตึกดีกว่า ตรงไหนบ้าง บอกด้วย เฮ้ย นะตรงนี้ไหม1 จุด ไม่ใช่ครับ มันใช้คำว่าลาดให้ทั่วห้องนะ ทั่วพัด เสียงอะไรเอ่ย กดสเปซเพื่อลาด โอเค ลาดครับ ลาดเข้าไป ไหนอีก ไม่รู้นะว่าผิดหรือถูก ลาดไปเรื่อยๆครับ แล้วมึงจะออกยังไงลาดนี้มันก็ตายดิ ไม่รู้นะว่าถูก ไม่รู้นะว่าถูกไหมนะ เอาละ แค่นี้น่าจะพอแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วยังไงต่อ อันนี้คัตซีนแล้วนะ ไม่ เราต้องกดเองแล้วล่ะ อ๋อ โอเค พุ่งออกไปเลยครับ รอดไหม รอดครับ แล้วบังคับได้เองต่อ มึงยังไม่จบอีกหรือ ไหนบอกเกมสั้นไง ไม่ ฉันต้องกลับไปทางนี้ ได้เลย ตอนนี้ เอ้ย ฮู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 วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนครับ ทางนี้ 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 โอ้ เว้ยแม่งเอ้ย เอาแล้วไอ้ข้างหน้าเมื่อกี้อะมันมีกี่ตัว เอาใหม่ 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 โอเค ทางนี้นะ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆดูไอ้ตัวข้างหน้าครับ เนี่ยยังไง ไม่ได้นี่ หรือได้วะ ได้ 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 แต่มืดมากผมมองแล้วไม่เห็นเลย เรามาถึงโซนที่จอดรถไหนรถเรา รถขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นไม่ได้คุณผู้ชม ไอ้ยาม ยามช่วยด้วย ยามช่วยกูด้วย ชิบหายละ ยามขีด ตำรวจหัวขวด ตำรวจหัวขวดช่วยด้วย วีวอ วีวอ ไหนวะ ไอ้นั่นหายไปแล้วครับ อ๋อ จบตำรวจมา ไหนจะเป็นยังไงต่อ โหเสียง เบรกเขานึกว่ารถชน
Sir, drop your weapon, put your hands on your head, and get down on the ground.
ยกมือ ขึ้น
You are going to be placed under arrest.
ก้มหัว ลงไปนอนลงกับพื้นตำรวจมาแล้วส่งเงินมาด่วน หลังจากเพลิงไหม้ตำรวจก็หาอะไรไม่เจอในห้องพักนั้นเลย ไม่เกี่ยวกับหาไม่เจอทั้งสัตว์ประหลาดทั้งรากไม้ เจอเพียงแค่ศพของผู้ชายคนหนึ่ง ตอนหลังก็ตรวจพบว่านั่นคือพี่ชายของฉันเอง แล้วเราก็โดนไปขังซะอย่างนั้น คือจะสื่อว่ากลายเป็นเราที่ไปเผาฆ่าพี่ตัวเองใช่ไหม หาตัวปีศาจหารากไม้ไม่เจอครับ The End ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมสั้นๆอย่าง The Apartment ซึ่งดีขนาดที่มึงจบนะ มึงเล่นซะแหกปากเสียงหลง <laughs> ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูกันนะครับ ถ้าชอบไงก็อย่าลืมว่ากดติดตามและกดใจผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะไปอย่างไวมากที่จะผ่านกันแล้วครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ